ทราบไหมว่ามนุษย์เป็นสุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้มนุษย์อยากไปเกิดเป็นเทวดาไอ้เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะมันดีกันคนละอย่างไง นั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนา3อย่าง 1. ขอให้ไปสู่สุคติ 2. ขอให้ได้ลาภ 3. ลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไป อย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดานั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการ5อย่างเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน ไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการ5ละ ก็จะเข้ามาปลอบใจว่า ขอให้ท่านไปสู่สุคตินะ ขอให้ท่านได้ลาภนะ ขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะ ภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่า อะไรคือสุคติคือมนุษย์ อะไรคือการได้ลาภ พระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ